ก็สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็เช่นเคยนะครับก็จะได้นำความรู้สาระดีๆนะครับผม มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมเรื่องธนบัตรชนิดราคาสิบบาทนะครับ ที่มีราคาสูงถึง ห้าแสน บาทนะครับผม ว่าเป็นแบบไหนมีจุดสังเกตแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะได้ให้ความรู้ไปนะครับ ก็ขอให้นะครับผมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะผมก็ให้ดูคลิปอย่างช้าๆอย่างละเอียดนะครับจนจบคลิปนะครับผมเพื่อจะได้ รับข้อมูลที่ไม่คลาดเคลื่อนนะครับผม ว่าธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับผมแบบไหนนะครับที่มีราคาสูงถึง ห้าแสน บาทนะครับผม ว่าเป็นแบบไหนจุดสังเกตตรงไหนนะครับผมไม่ยากนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็เช่นเคยครับผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าสองคำถามก่อนเช่นเคยนะครับเพราะว่า พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมอาจจะสงสัยแล้วก็สอบถามมาในคอมเมนต์นะครับผม ก็ขอตอบก่อนเลยนะครับ คำถามแรกนะครับรับซื้อหรือเปล่านะครับผมคำตอบก็คือไม่รับซื้อนะครับ คำถามที่สองนะครับผม แล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับคำตอบก็คือ ก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ก็ตอบคำถามล่วงหน้าก่อนทั้งสองคำถามแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็มาฟังสาระความรู้ดีๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเรามาทำความรู้จักกับ ธนบัตรรัชกาลที่เก้าชนิดราคาสิบบาทก่อนนะครับผม ธนบัตรชนิดราคาสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับผม ก็จะมีด้วยกันสามแบบนะครับก็จะมีแบบที่เก้านะครับผมแล้วก็แบบที่สิบเอ็ดแล้วก็แบบที่สิบสองนะครับ แต่ตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับผมผมมีแค่แบบที่สิบสองนะครับ แล้วก็แบบที่สิบสองก็มีสองรุ่นนะครับผม ก็คือรุ่นธรรมดานะครับผมแล้วก็รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังนะครับผม เดี๋ยวชมชัดๆครับซึ่งธนบัตรชนิดราคาสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับผมทั้ง สองแบบนี้นะครับผมก็คือแบบสิบสองนะครับ ทุกอย่างจะเหมือนกันนะครับผมจะมีข้อแตกต่างกันที่ตัวหนังสือด้านล่างนะครับผมธนบัตรนะครับผมด้านบนนะครับเป็นรุ่นที่ไม่มีตัวหนังสือนะครับผมส่วนธนบัตรที่อยู่ด้านล่างนะครับผมจะเป็นธนบัตรรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังนะครับผมส่วนด้านหลังก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวชมด้านหลังครับ ครับผมนี่ก็เป็นด้านหลังของธนบัตรนะครับผมแบบที่สิบสองนะครับผมทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งรุ่นที่ไม่มีตัวหนังสือนะครับผม แล้วก็รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังนะครับผม ซึ่งถ้าดูด้านหลังนะครับผมก็จะดูไม่ออกนะครับผมเพราะว่าเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม ถึงแม้จะไม่ดูเต็มใบนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ เพราะว่าเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวกลับไปดูด้านหน้าของธนบัตรอีกครั้งนะครับ ครับผมก็กลับมาทางด้านหน้าของธนบัตรอีกครั้งนะครับผม ซึ่งด้านหน้านะครับผมจะมีแตกต่างนะครับผมแค่ถ้าเป็นรุ่นที่ ไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังนะครับผมก็จะไม่มีตัวหนังสืออยู่ด้านล่างนะครับผม ส่วนถ้าเป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังนะครับผมก็จะมีตัวหนังสืออยู่ด้านล่างนะครับผม ขอให้ทุกท่านอ่านดูนะครับถ้ามีนะครับผม แต่ทุกอย่างเหมือนกันนะครับผมจะแตกต่างที่ตัวหนังสือนะครับผมที่ไม่มีนะครับ ส่วนถามว่าราคานะครับผมมีไหมนะครับผม ราคาก็ยังไม่แพงนะครับผม ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆนะครับผม ถ้ารุ่นที่ไม่มีตัวหนังสือนะครับผม ถ้าใหม่ๆ ยู เอ็น ซี นะครับผมก็จะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับผม ส่วนรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังนะครับผม ถ้าสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี นะครับผม ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่จะไม่เกินกันเยอะนะครับผม ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แต่ถามว่ามีรุ่นที่ ราคา หลักหมื่นไหมมีนะครับผม ซึ่งผมก็จะได้ทำคลิปให้ชมในคลิปหน้านะครับผม ส่วนในคลิปนี้นะครับผมมาฟังธนบัตรรัชกาลที่เก้าชนิดราคาสิบบาทที่มีราคาสูงถึง ห้าแสน บาทก่อนนะครับผม ส่วนธนบัตร แบบสิบสองนะครับผมชนิดราคาสิบบาทรัชกาลที่เก้า ก็ไว้คอยชมในคลิปหน้านะครับผม ก็ถ้าท่านมีสองรุ่นนี้นะครับผมก็สามารถเก็บไว้สะสมไว้ดูได้นะครับผม ถึงจะไม่มีราคานะครับผม แต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจนะครับผม สะสมเพื่อความสุขได้นะครับ แล้วธนบัตรรัชกาลที่เก้าชนิดราคาสิบบาทแบบสิบสองผมนำมาให้ชมเพราะอะไรก็เพราะว่าธนบัตรรัชกาลที่เก้านะครับผมชนิดราคาสิบบาทนะครับผมมี ที่ราคาสูงถึง ห้าแสน บาทนะครับผมที่ผมได้พูดไปข้างต้นนะครับผมแต่จะไม่อยู่ในแบบสิบสองนะครับผมแต่จะอยู่ในแบบที่เก้านะครับผมซึ่งผมก็ไม่มีธนบัตร ใบจริงอยู่ในมือนะครับผมแต่ผมจะ ขึ้นภาพให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็จุดสังเกตตรงไหนนะครับผม แบบที่เก้าจะเป็นแบบไหนนะครับผม ธนบัตรรัชกาลที่เก้านะครับผมแบบเก้านะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ผมมีแต่ชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ ซึ่งธนบัตรรัชกาลที่เก้าแบบเก้านะครับผมก็จะมีด้วยกันหลายชนิดราคานะครับผมจะมีชนิดราคาสิบบาทนะครับผม ที่ผมได้พูดไปว่าราคาสูงถึง ห้าแสน บาทนะครับผมแต่ผมไม่มีตัวอย่างในมือนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ชมนะครับว่าจุดสังเกตตรงไหนแล้วก็เป็นแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวชมภาพกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นภาพธนบัตรรัชกาลที่เก้าชนิดราคาสิบบาทแบบที่เก้านะครับผม ที่ผมพูดมาข้างต้นว่า มีราคาสูงถึง ห้าแสน บาทนะครับผมถ้าสวยๆนะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับผมใบที่มีราคาสูงถึง ห้าแสน บาทนะครับผมถ้าสวยๆนะครับ ให้ท่านสังเกตที่หมวด นะครับผมหมวดก็จะอยู่ทั้งสองข้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายมือท่านผู้ชมแล้วก็ทางขวามือท่านผู้ชมนะครับผมด้านบนนะครับท่านไม่ต้องสังเกตตัวเลขนะครับผมเดี๋ยวท่านจะสับสนไปอีกนะครับผมว่าตัวเลขมีส่วนเกี่ยวข้องทำให้ราคาแพงนะครับผมซึ่งผมจะปิดไว้เลยนะครับผม ดังในภาพนะครับผมไม่ต้องดูตัวเลขนะครับผมผมปิดไว้แล้วนะครับ ให้ดูที่หมวดนะครับผมหมวดต้องเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ชมนะครับถ้าเป็น ที่อยู่ทางซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็น จี เก้าสิบสอง นะครับผมส่วนถ้าอยู่ทางขวามือท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นดอเด็กเก้าสิบสองนะครับผม แบบภาพนะครับ เพราะว่า หมวดและตัวเลขนะครับผมจะอยู่ด้านบนนะครับผม ทั้งซ้ายมือและก็ขวามือท่านผู้ชมนะครับแต่ไม่ต้องดูตัวเลขนะครับผมเพราะผมปิดไว้แล้วนะครับผมคือตัวเลขไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมในคลิปนี้นะครับ ดูแค่หมวดนะครับผม ดูแค่หมวดแล้วยังไม่พอนะครับผมต้องดูลายเซ็นด้วยนะครับผม ลายเซ็นนะครับผมก็จะอยู่ทางด้าน ล่างนะครับผม ของธนบัตรนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งสองข้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชม แล้วก็ขวามือท่านผู้ชมนะครับ ต้องเป็นลายเซ็นเดียวกันนะครับผม ดังภาพนะครับผมที่ผม ใช้วงกลมสีเขียววงกลมไว้นะครับผมหนา ทึบเลยนะครับผมนั่นแหละครับผม เผื่อทุกท่านมองไม่ชัดนะครับผมผมวงกลมสีเขียวไว้หนาเลยนะครับ ทึบเลยนะครับ ให้ท่านจำง่ายๆเลยนะครับลายเซ็นต้องเป็นแบบนี้นะครับผม ทั้งสองด้านนะครับผม ทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชม แล้วก็ทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับผมแบบที่ผมวงกลมสีเขียวหนาทึบไว้นะครับผมแล้วก็หมวดนะครับผม ทั้งสองข้างนะครับผมไม่ว่าจะทางซ้ายมือท่านผู้ชม แล้วก็ขวามือท่านผู้ชมนะครับผม ถ้าเป็นทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับผมต้องเป็นหมวด จี เก้าสิบสอง นะครับส่วนทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับผม ต้องเป็นดอเด็กเก้าสิบสองนะครับ ส่วนตัวเลขไม่ต้องดูนะครับผม ผมปิดทึบไว้แล้วนะครับผมตัวเลขจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ที่มีราคาสูงถึง ห้าแสน บาทนะครับถ้าใหม่ๆนะครับผม ส่วนเรื่องของราคานะครับผมก็ขึ้นอยู่กับสภาพของธนบัตรด้วยนะครับผม แล้วก็ผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงยินยอมกันณเวลานั้นนะครับผม ก็จะไม่คงที่นะครับผมแต่ถ้าท่านมีสวยๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ท่านตั้งราคาขายเลยนะครับผมห้าแสนเลยนะครับถ้าสวยๆนะครับผม ส่วนถ้า เป็นธนบัตร ผ่านใช้นะครับผม ก็อาจจะลดหลั่งราคาลงมานะครับผมตามสภาพของธนบัตรนะครับผมอาจจะสองแสน สามแสน แปดหมื่น ห้าหมื่นหรือว่า สองหมื่นนะครับผมหรือว่าหนึ่งหมื่นนะครับผมแต่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นแน่นอนนะครับ ถึงธนบัตรของท่านจะสภาพแบบไหนนะครับผมผ่านใช้มาเยอะเท่าไหร่นะครับผมถ้าท่านมีนะครับ ถ้ารู้สึกว่าธนบัตร ไม่ใช่ธนบัตรใหม่นะครับผมไม่สวยนะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าท่านจะเสนอขายนะครับผมให้ท่านตั้งราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น เลยนะครับผมถ้าสภาพไม่สวยนะครับ แต่ถ้าสวยๆเลยนะครับผม ให้ท่านตั้งราคา ห้าแสน เลยนะครับผมอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับผมให้ท่านสังเกตที่สองจุดนะครับผมจุดแรกนะครับผมให้ดูที่หมวดนะครับ ถ้าอยู่ทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชม ให้เป็นหมวด เจ เก้าสิบสอง นะครับผมส่วนถ้าเป็นทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับผม ให้เป็นดอเด็กเก้าสิบสองนะครับ แล้วก็ลายเซ็นนะครับผม ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมหรือว่าทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับผมต้องให้เป็น ลายเซ็นแบบนี้นะครับแบบที่ผมใช้สีเขียววงกลมไว้หนาทึบให้ดูนะครับผม บางท่านอาจจะ มองไม่ชัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะขยายภาพให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับผมครับผมนี่ก็คือลายเซ็น แบบขยายขึ้นมาหน่อยนะครับผม ก็ให้ท่านจดจำลายเซ็นนะครับผมต้องเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับผมเผื่อท่านมีธนบัตรรัชกาลที่เก้าชนิดราคาสิบบาทแบบเก้านะครับผม เผื่อท่านจะมีธนบัตรที่ราคาสูงถึง ห้าแสน บาทนะครับ